ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับช่อง Tod ไทบ้านขามสอนะครับ วันนี้บรรยากาศ วันที่ 10 มีนาคมนะครับ ก็ ฝนมาแล้วครับ ตกเมื่อคืนวันที่ 9 นะครับ ก็ ชุ่มฉ่ำกันเชียว ผมก็ดีใจมากเลย เพราะว่ารอดแล้ว หลังจากสู้กับเพลี้ยไฟมา หลายวัน ตอนนี้เขียวไปหมดแล้วครับ แค่เทวดาช่วยนิดเดียวนะครับ ตกอยู่ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับ ดินก็จะ แบบชุ่มเลยนะครับ แล้วอาการของเพลี้ยไฟก็ ดีขึ้นทันตาเห็นเลยครับ ซึ่ง ผมคิดว่ารอดแล้วล่ะครับ เพราะว่า เนี่ยดูอย่างต้นนี้นะครับ อันนี้เริ่มต้นเขายังโดนนิดหน่อย แล้วก็โดนหนักๆ แล้วตอนนี้ออกยอดแล้วครับ อันเนี้ยผมว่าสู้ได้แล้ว ฝนเนี่ยก็เป็นปัจจัยช่วยเราได้ ดีนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่มีฝนเลยมันก็ โอ้โห ถึงเราจะลดน้ำได้มันก็ มีศัตรู เยอะแยะนะครับ วันนี้ก็ยังครึ้มๆอยู่นะครับ ไม่รู้จะตกอีกป่ะ ตกก็ไม่ว่านะครับ ผมไม่ได้ว่าอะไรท่านเลย ถ้าฝนจะตกอีกสักวัน ตอนนี้จากที่มันเหลืองๆนะครับ ตรงแนวๆเนี้ยครับ เหลืองๆไปเนี่ยครับ ก็เริ่มออกยอดแล้วครับ อาการของเพลี้ยไฟก็ ดีขึ้นนะครับ มาดูไม่มีร่องรอยของเพลี้ยเลยครับ ก็ใยเยยอะไรก็ไม่มี เพราะว่าฝนก็ชะล้างไปหมดนะครับ คราวนี้ก็ถึงเวลาใส่ปุ๋ยกันละ อย่างต้นนี้ครับ อย่างต้นนี้ก็น่าจะไม่รอดก็รอดนะครับ พอโดนฝนก็หน่อยโอ้โห แทงยอดใหม่เลยครับ เริ่มต้นกันใหม่ครับคราวนี้ ถ้าเพื่อนๆโดนเพลี้ยไฟอยู่นะครับ แล้ว ฝนตกในพื้นที่ก็ดีใจด้วยนะครับ แปลงแถวๆนี้ก็ เฮกันหมดแล้วครับ ที่กำลังโดนๆกันก็แทงยอดหมดนะครับ ไม่รู้ว่าเขาฉีดพ่นยายังไงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าอาการเขาจะหนักกว่าของผมหน่อย แต่ก็เห็นแทงยอดทุกแปลงนะครับ ดังนั้นฝนเป็นปัจจัยหลักนะครับช่วยได้เลยครับ อันเนี้ย น้องน่าจะโอเคแล้วล่ะครับ จากที่ต้นเริ่มตาย โดนฝนไปวันสองวันก็โอเคเลย เนี่ยอย่างต้นทางเนี้ยผมว่าไม่รอดแล้ว แต่ก็เห็นยอดหมดทุกต้นนะครับ ถ้า ฝนมาเรื่อยๆสัก2วัน มาอีกสักวันสองวันนะครับผมว่าโอ้โหแจ๋วเลย จะได้ช่วยชะล้างออกไปนะครับ จากตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับแถวสองแถวนี้นะครับเมื่อก่อนตายหมดแล้วนะครับ คือไม่เหลือใบเขียวเลยนะครับ อันนี้เห็นนะครับเห็นเขียวๆแล้วครับ ตอนแรกจะ ใบก็จะไหม้อย่างเงี้ยครับหมดเลย นี่เป็นฤทธิ์ของเพี้ยไฟนะครับ พอ เจอฝนเข้าไปก็โอ้โหพุ่งเลยครับ แตกยอดใหม่ผลิยอดใหม่เลยครับ ต้นนี้ก็กำลังผลินะครับ เดี๋ยวอีกสัก2วันนะครับผมจะเอาปุ๋ยทางใบมาฉีดพ่นนะครับ ให้น้องเขียวๆหน่อย ก็ อันนี้อัปเดตให้ดูอาการนะครับเพราะว่า ไม่ได้พ่นยาไม่ได้อะไรนะครับก็แล้วก็น้องก็รอดแล้วล่ะครับผมว่า มียอดใหม่แทงขึ้นมาแล้วครับ ต่อไปก็เป็นการบำรุงแล้วครับ ก็สำหรับเพื่อนที่ดู มา 2-3 คลิปนะครับ ก็จะเห็น การเปลี่ยนแปลงนะครับของโรคไรแดงเนี่ยครับ ตอนนี้มีฝนมาช่วยก็เลยโอเคครับ ฝนนี่เป็นปัจจัยหลักเลยครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ มาดูว่าสู้กันมาหนัก ฝนมาทีเดียวนะครับ ทุกอย่างจบเลยครับ game over เลย เหมือนหนังไทยที่ตำรวจชอบมาตอนจบนะครับ สวัสดีครับ